และท่านผู้ชมครับวันนี้นอกจากพริษฐ์นอกจากปิยบุตรแล้วเนี่ยนะก็มีอีกคนหนึ่งชนทิชาแจ้งเร็ว ทั้ง3คนนี้เข้ามาอภิปรายในฐานะผู้เสนอร่าง แล้วก็ชนทิชาเข้ามาแล้วก็พูดนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยากจะให้ฟังเป็นช่วงที่ ชนทิชาได้ขึ้นมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ คุณชวนได้ติงแล้วก็แนะนำไปว่าการอภิปรายนั้นนอกประเด็น แล้วก็มีการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายแต่เรื่องนอกประเด็นเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยคุณชวนบอกว่า อภิปรายนอกประเด็นเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าให้พูดไปเพราะว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้ที่มาชี้แจงอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูในช่วงนี้นะฮะ
สิ่งที่คณะรัฐประหารมักกระทำราวกับว่า อยู่ในกมลสันดานนั่นก็คือการหาทางที่จะให้ตัวเองสามารถใช้อำนาจ
ขอไปนะครับชนทิชาครับ
ค่ะ
ไม่ได้ให้ถอนนะแต่ว่าสำหรับผู้มีวุฒิภาวะถ้อยคำอย่างนั้นไม่ควรใช้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อนะคะ ผลของการให้อำนาจกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับหัวหน้าคณะรัฐประหารในการใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ทำให้คณะรัฐประหารมักใช้อำนาจ ด้วยความ มักง่ายไม่แยแส
ขอเตือนอีกขอเตือนอีกครั้งนะครับขอเตือนอีกครั้งหนึ่ง
ที่สำคัญเลยอีกประการหนึ่ง ค่ะ
ก็เข้าใจดีว่าจดมาพูดแต่ว่าถ้อยคำบางอย่างถ้าเลี่ยงได้ต้องเลี่ยง ข้อมูลสันดานเอ่ยมักง่ายอะไรเนี้ยไม่เหมาะสำหรับการใช้ในที่นี้นะครับ
ค่ะ
ขอประท้วงผู้อภิปรายในข้อที่45ครับ
ครับ
พูดวกวนไปมาแล้วก็ใส่ร้ายครับท่านประธานครับ
ครับ ที่จริงแล้วก็นอกประเด็นนะ แต่ผมให้เกียรติผู้ที่ <coughs> มาชี้แจง ผมอยากทักท้วงตั้งแต่ต้นแหละครับแต่ว่า ก็ให้เกียรติเพราะว่าผู้เสนอร่างในก่อนำตัวแทนเข้ามาก็ให้เกียรติ ก็เตือนเฉพาะคำหยาบคำที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าไอ้นอกประเด็นนี้ก็ไม่ได้ท้วงอะไรนะครับเพราะว่าให้เกียรติเพราะว่าผู้ชี้แจงก็อาจจะยัง เยาว์วัย ในทั้งวัยวุฒิและประสบการณ์ก็อาจจะเตรียมมาอย่างนั้นซึ่งความจริงหลายเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เมื่อมีความประสงค์จะอภิปรายก็คิดว่าเวลาหมดแล้วมั้งครับหนูจบแล้วมั้ง9 นาทีแล้ว แล้วประเด็นที่พูดตอนหลังก็ไม่ได้เกี่ยวเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ท่านประธาน ท่านประธานครับ
ครับผม
ท่านประธานครับ
ครับ
ขออนุญาตครับผมรังสิมันต์โรมครับ
เอาอย่างนั้นนะครับพอยังครับ
ท่านประธานครับผมติดใจกับคำว่าเยาว์วัยผมคิดว่าประเด็นเรื่องเยาว์วัยเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้อง นะครับกับการที่จะอภิปรายหรือทำหน้าที่หรือชี้แจง
ถ้าผู้อภิปรายนั้นได้ทราบข้อเท็จจริงก็จะได้พูดในสิ่งที่เป็นจริงแต่นี่ ผู้อภิปรายนั้นอ่านโพยตลอดนะครับมีผู้พิมพ์โพยให้อาจจะ อภิปราย ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงครับท่านประธานครับ
ครับก็อย่าไปว่าเลยนะครับเอาว่าผม
ท่านประธานนะ ท่านประธานครับผมขอประท้วงผู้ประท้วงครับ
ได้อนุญาตให้ อภิปรายมาแล้วก็ถือว่า
ท่านประธานนะ
ต่อไปครับเชิญต่อ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับท่านครับผู้ประท้วงเมื่อสักครู่เป็นสวแล้วก็ลุกขึ้นมาพูดเนี่ยละเลยนะครับที่จะอ้างเรื่องข้อบังคับซึ่งพฤติกรรมของสวท่านนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าขนาดวัดยังเข้าไม่ได้เลยท่านประธานนะ
ครับ
ท่านประธานครับ
โดนคดีนะครับ
ประท้วงครับ
เป็นสวทำผิดข้อบังคับ
คุณประเสริฐพงศ์ครับ
ผมอยากให้
ประเสริฐพงศ์ครับ
ท่านประธานห้ามแล้วแล้วก็เตือนแล้วนะครับผมคิดว่าสวท่าน
ประเสริฐพงศ์ครับ ถอนนะฮะถอนในคำว่าวัดหนึ่งเข้าไม่ได้เลยถอนนะครับ
ครับเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงฮะเดี๋ยวให้ประธานท่านเดี๋ยวผมส่งหลักฐานให้ท่านประธานดูเลยครับ
ครับ ไม่ เป็นไร แต่ถอนนะครับถอนนะครับ
โดนคดีด้วยนะครับห้ามเข้าวัดที่บางคลานที่จังหวัดพิจิตรครับ
ถอนนะครับ
ท่านประธานครับ
แล้วล่าสุดก็ไปรายงานตัว
ครับกรุณาถอนนะครับเพื่อการประชุมจะได้เป็นไปโดยราบรื่นครับถ้าไม่ถอน
ท่านประธานครับผมขออนุญาตครับ
ผมขอไม่ให้คุณ ประเสริฐพงศ์อยู่ในห้องประชุมนี้นะครับ อย่างน้อย
ยินดีถอนครับท่านประธานครับ
ถอนนะครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะ
ก็มาจาก คุณลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วซึ่งก็คือเป็นแกนนำม็อบแหละท่านผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่
เป็นแกนนำม็อบมาตั้งแต่ปีที่แล้วนำม็อบไปอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบ้างไปที่ไหนต่อไหนบ้างผู้หญิงคนนี้แหละฮะ
อืม หลายที่
ก็ มีโอกาสมาเป็นตัวแทนของภาคประชาชนมานำเสนอเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็จดมาอ่านแต่ว่า
อืม
วิถีปฏิบัตินะแนวการอภิปรายนะครับความจริงเนี่ยเขาไม่ให้อ่านที่จด
อืม
เขาให้อภิปราย
อืม
นะครับเขาให้อภิปรายคือจะ short note มาเนี่ยได้
อืม
แต่ผู้หญิงคนนี้อ่านเลยนะครับแล้วก็ถ้อยคำนั้นมันก็ไม่ใช่ภาษาพูดมันเป็นภาษาแบบเหน็บแนมใช่ไหมจิกกัด
ใช่ ใช่
ซึ่งก็คุณชวนก็เตือน ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ นะครับเตือน แล้วก็มีคนทักท้วงนะฮะก็บอกว่านอกประเด็นคุณชวนก็บอกว่าก็เห็น ก็รับฟังได้ว่านอกประเด็นแต่ให้เกียรติ
อืม ให้เกียรติ
ก็คือท่านก็ใจดีอ่ะ ก็อยากจะพูดก็พูด
อืม
นะครับ แม้ว่าดูแล้วเนี่ยนอกประเด็นอาจจะมาเพราะว่าเยาว์วัยอ่อนประสบการณ์รังสิมันโรมก็ไม่ยอมนิดหน่อยก็ไม่ยอม
ยาวไวก็ไม่ได้นะ
เห็นไหม
<laughs>
ไม่มองคุณชวนว่าท่านเนี่ยใจดีเห็นไหมท่านให้พูด
โอ้ มีความเป็นผู้ใหญ่
ใช่
อืม
ท่านให้พูดเพียงแต่ท่าน คือเรื่องนอกประเด็นเนี่ยท่านไม่ได้ติงนะแต่ว่าคำเนี่ยกมลสันดานใช่ไหม
ใช่
อย่างเงี้ย ท่านก็เตือน
อืม
และท่านก็บอกว่าอย่างอื่นก็ถือว่าให้เกียรติประชาชนที่เป็นตัวแทนมานำเสนอ แต่พอคุณชวนมีคำว่าเยาว์วัยนะฮะทางด้านของคุณรังสิมันต์โรมไม่ยอมเลยนิดหน่อยก็ไม่ยอม
เนี่ยนะก็คุณชนทิชาอาจจะเข้าใจอะไรผิดมาคือการเข้ามาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย มันต้องพยายามอธิบายให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าทำไมถึงเสนอร่างนี้เข้ามา
ใช่
ไม่ใช่ไปใช้ถ้อยคำหยาบคายเสียดสีกันแนะกันแหนที่สุดแล้วมันไม่ได้อะไร
ใช่
ไม่ได้เนื้อหาสาระอะไร
ใช่
มีหลายท่านถามเข้ามานะครับเอ๊ะทำไมปิยบุตรทำไมพริษฐ์ทำไมชนทิชาถึงได้เข้ามาพูดในสภาคือเขาเข้ามาในฐานะผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ
อืมอืม
มาในฐานะผู้เสนอร่างเมื่อมาในฐานะผู้เสนอร่างก็คือเข้ามาชี้แจงก่อนว่าทำไมเขาถึงเสนอร่างรัฐธรรมนูญนี้ขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรให้กับที่ประชุมร่วมรัฐสภาได้รับทราบนะฮะ
แต่ทั้ง3คนเนี่ยเหมือนก็อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพุ่งเป้าโจมตีลุงตู่
ใช่
นะไม่นำเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าร่างของภาคประชาชนเนี่ยมีดีอะไร
อืม
ทำไมถึงบัตรเลือกตั้งใบเดียวใช่ไหมฮะทำไมถึงจะไม่มีสว
อืม
ทำไมถึงจะลบมาตรานู้นไม่มีมาตรานี้ไม่นำเสนอทุกคนทั้ง3คนที่ว่ามาเนี่ย จิกกัดเหน็บแล้วก็พุ่งเป้าไปนะครับที่นายกรัฐมนตรีลุงตู่เท่านั้น
อืม
เป็นอย่างนี้นะฮะ
ใช่
ชัดเจนแบบนี้เลย แล้วก็ที่ตลกก็คือว่า ร่างรัฐธรรมนูญของภาคประชาชนเนี่ย ให้มีบัตรเลือกตั้งใบเดียวนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ร่างที่ผ่านสภาไปเนี่ยนะแล้วฝ่ายค้านกับพลังประชารัฐเห็นด้วยก็คือมีบัตรเลือกตั้ง2ใบ
อืม
แต่ว่าร่างนี้พรรคเพื่อไทยก็เห็นด้วยนะฮะ
เห็นด้วย
ใช่อาจารย์สมชายแสวงการท่านสวสมชายแสวงการพูดเมื่อตอนเย็นบอกว่าเอาละ อย่างน้อยนะครับ ก็ดีที่นำเสนอผ่านสู่สภา
อืม
ดีกว่าที่ไปนำเสนอผ่านทางโซเชียล ดีกว่าที่ไปนำเสนอผ่านทางบนถนน
อืม
นะครับยังไงก็มาที่สภา
ครับ
แม้ว่าตอนเช้านะครับร่างรายละเอียดบางมาตรา ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ทางฝ่ายค้านเห็นด้วยทั้งที่มันขัดกับที่ฝ่ายค้านต้องการมาก่อนหน้านี้ ฝ่ายค้านต้องการบัตรเลือกตั้ง2ใบแต่ร่างฉบับนี้ เขามีบัตรเลือกตั้งใบเดียวฝ่ายค้านก็เห็นด้วย
อืม
คือจะเอาทั้ง2ใบจะเอาทั้งใบเดียวเห็นด้วยหมด
อืมอืม
นี่ฮะ
นี่แล้ว
แล้วก็ ทางด้านของ คุณวีระกรนะครับ คุณวีระกรคำประกอบสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐก็ลุกขึ้นมาอภิปรายอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงกับร่างนี้ลองฟังดูนะครับ
การยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา 279 คือยกเลิกการ นิรโทษกรรมให้กับคณะคสช.ก็ดี นอกเหนือจาก ผมว่ามันไม่ได้ช่วยให้เขาไม่รัฐประหารนะผมพยายามคิดเหมือนกันแต่ผมมานั่งคิดดูแล้ว ทำไมไม่เขียนลงในรัฐธรรมนูญผมคิดมาก่อนท่านประมาณ35ปีสิ่งแรกที่คณะรัฐประหารทุกคณะทำก็คือ การยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเอารัฐธรรมนูญเอาธรรมนูญการปกครองชั่วคราวมาใช้ทำยังไงจะไม่ยกเลิกรัฐธรรมนูญต่างหากล่ะผมว่า ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้อยู่ ไม่มีการยกเลิก หรือมีวิธีการใดก็ตามที่ไม่ให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันในการรัฐประหาร ผมคิดว่า ท่านก็จะต้องเก่งมากๆที่ท่านจะหาวิธีการ ไม่มีการรัฐประหารได้ผมนี่คิดมา38 39 ปีแล้วครับหัวจะพังเหมือนกันว่าเอ๊ะทำยังไงท่านช่วยคิดให้ผมทีว่า นะครับท่านผู้เสนอครับผมเองเห็นชอบกับท่านนั้นแล้วก็ชื่นชมท่านที่ท่านได้กรุณาเสนอกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญ นี้ขึ้นมาเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านแต่ว่าท่านทำอะไรที่มันแยบยลกว่านี้หรือว่ามีวิธีการใดๆที่จะไม่มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญ ตามที่คณะรัฐประหารทุกคณะเนี่ยเขาจะทำกันเนี่ย ประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่1ก็เขียนแล้วครับ ยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชจุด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  ก็เตรียมไว้หมดแล้วครับ แล้วท่านจะแก้ไขยังไงเมื่อเขายกเลิกไปต่อให้ท่านเขียนยังไงในรัฐธรรมนูญ60แก้ไขเพิ่มเติมอย่างที่ท่านต้องการ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาไม่ปฏิวัติรัฐประหารได้
นี่ชัดเจนนะฮะคุณวีระกรคำประกอบลุกขึ้นมาพูดอภิปรายในฐานะที่เป็นสสอาวุโสท่านหนึ่ง
อืม
ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายฤดูฝนนะครับก็บอกเลยนะครับว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะฮะถ้าคิดที่จะป้องกันการรัฐประหารเนี่ยโดยตัดมาตราโน้นล้มมาตรานี้นะครับอย่างเนี่ยไม่ให้มีมาตรา279นะครับจะต้องไม่มีการนิรโทษกรรมคนที่ก่อรัฐประหาร จะต้องไม่มีมาตราที่ไปรับรองคำสั่งคณะปฏิวัติหรือจะมีมาตราไหนหรือจะไม่ให้มีมาตราไหนก็ตามแต่ไม่สามารถป้องกันรัฐประหารได้เพราะทันทีที่บ้านเมืองมีรัฐประหารเขาก็จะล้มรัฐธรรมนูญไปทั้งฉบับเลย
อืมอืมอืมครับ
ก็จบ ใช่ไหมฮะ นี่พูดกันอย่างแบบตรงไปตรงมานะครับ